เป็น
หัวลาก
หัวลาก เอส เจ็ดร้อย เกียร์ S-Tronic สิบหก speed เกียร์ออโต้
โอ้ โอ้ ถุงลมบ่
แหนบ แหนบกับถุงลมใช่
อ๋อ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ
น่าจะเป็น
นี่ครับ
คันแรกนะในอีสานมีใครซื้อมายัง
ยังมั้งยังหรอก
แต่ผมติดจองลูกค้าไปแล้วเนี่ย
มีลูกค้าจองแล้วบอก
ติดจองแล้ว โอ้โห
โอ้ทำไมขายได้เร็ว
ของดีนี่อยู่ไม่นานครับ
ขายตั้งแต่ยังมาไม่ถึงนะครับ
<laughs> ขายตั้งแต่อยู่ไอ้ร้านประมูลป่ะ
นี่เสียมาทำอะไรบ้างเนี่ย
ก็ต้องเก็บสีหัวเก็บสตีครับ
อ๋อเก็บสีเก็บสกี
เราจะเป็นถุงลมเนาะ นี่ครับ ทีเด็ดทีเด็ด
เด็กของชายใหญ่เอาเอามาปุ๊บ ลูกค้าจองเลย
จองจองตั้งแต่ยังมาไม่ถึงนะครับ
อันนี้ต้องเอาไปทำสีให้เขาใหม่
ใช่ครับ
เก็บสีแล้วเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
เก็บสีหัวเพราะลูกค้าเอาเป็นสีฟ้า
สีฟ้า
ครับ มีสีฟ้ากับสีขาวมุก
อืม
ถ้าเป็นหัวเตี้ยแกจะเอาเป็นสีฟ้าถ้าหัวสูงจะเอาเป็นขาวมุก แต่ก็จองแล้วแหละมีมาทั้งสองอย่างเลยจองหมดแล้ว
อืม คือพูดง่ายๆให้ให้เราหาให้ได้มาก็จองเลยครับ
เบอร์ที่อยู่สองคันก็จองหมดแล้วสองคัน
อืม นี่ครับ โอ้โหหัวลากครับ
ตกลง ลง
สุดจัดครับ
แต่เกียร์ออโต้ในส่วนมากไม่ค่อยมีหรอกเนาะแต่บ้านเรามีไหม
ไม่ค่อยมี อ่ามันจะมีส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นสิบสอง speed
อืม
แต่ตัวนี้เป็นสิบหก speed
โอ้
ไปเดี๋ยวจะพาไปลองดู
เพิ่มมาอีก ฮะ
เดี๋ยวจะพาไปลอง
อู้
ลองเลยวะ
ลองดูเลย
ใหญ่ พาไปลองดูเลยครับ
โอ้
เราเราไปลองกับชายใหญ่เลยครับ ต้องโปรโมทหน่อย
นี่ครับ ปาดขึ้นสูงแท้
ไหน
นี่ครับเดี๋ยวเราไปกับ
ขึ้นขึ้นเลยไหมนี่
ขึ้นเลย
ไปกับเสียส้มโอครับ
โอ้เดี๋ยวดูดูภายในครับ
ภายในยังไม่ได้ทำความสะอาด
อู้บันไดเดี๋ยว
ยังไม่ได้ทำความสะอาด
สามขั้นนะใครตกมานี่ขาหักตายเลยเนี่ย
<laughs>
ขยับไปหน่อยได้ไหม
ได้แค่นี้แหละ
โอ้ยเฮ้ยตรงนี้เลย นี่ครับดูดูชายใหญ่เขาใส่เกียร์
<laughs>
เคยเคยขับไหมเนี่ย โอ้
โอ้เสียงเครื่องมันนิ่มมาก
มีมีแอร์ไหมครับช่างไม่ไม่ใช่ เสีย เราเรียกช่างอย่างเดียวครับ
ยังเลยครับยังไม่ได้เก็บเลยครับ
เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
ใส่ยังไงละบาทนี่
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
<laughs> นี่ครับช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ
นี่
มันจะมี manual กับ auto
อ๋อ
อ๋อ
ตัวนี้เป็น อยู่นี่มันจะเป็น N นี่คือ N
เอ็นนี่คือว่าง
นี่นี่ไง N
<laughs>
R อาคืออะไรครับ
อาคือ
น้องพ่อครับ
โอ้โห ตามไม่ทันเลยครับ <laughs> นะ
แล้วก็ มาที่ R
อันนั้นโอ้อันนั้น
แล้วก็ กดเบรกมือเนาะ
ครับ
ลองดู
โอ้
ทำไมมันไปเหมือนแบบ อันนี้เหยียบคันเร่งไหมนี่
แต่นิดหน่อยครับ
แต่นี่หน่อย
ครับผม
อู้
โอ้ สุดจัดครับ
เสียไม่ต้องไปเร็วเด้อ
<laughs>
<laughs>
ตัดตุ้งกลัวครับ
หัวลาก หัวลาก
นี่ครับ พอมาถึงก็
ลองดูเลยครับ
มาลองเลยครับ
โอ้ย ลองความแรงครับ อันนี้เขาลากได้กี่ตันแบบเนี้ย
ลากไปกี่ตันแบบไหนนะครับ
ไม่ให้ความหนักของลูกมันอะว่าแบบลากแบบสุดๆอะ
น้ำหนักปะ
น้ำหนักมันอะ
ก็น่าจะได้หมดแล้ว
ลูกสั้นลูกยาวได้หมดเนาะ โอ้ไป
แบบแบบนี้มันมันสองเพลาบ่
สองเผาครับ
สองเพลาเนาะ
ครับผม
เรื่องนี้เราตอนนี้เราอยู่กับประเทศนอกเลยครับ อันนี้มาจากญี่ปุ่นบ่
ใช่ อ่า
โอ้
เกียร์สองเมื่อกี้นี่เป็นเกียร์สี่เกียร์หกไปแล้วเนี่ย
เอ้า
เกียร์
อันนี้เกียร์เกียร์หกแล้วบ่
เกียร์หกแล้ว
อ๋อ ถ้าเราปล่อยปุ๊บมันขึ้นเองเลย
ใช่
อ๋อมันใส่เกียร์อัตโนมัติเลย
เกียร์แปด
อ๋อ โอ้ สบายเลยแบบนี้เนาะ
ถ้าเราใส่เกียร์ manual อะไรต้องมีคลัตช์มีอะไรบอกไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ สิบนะ
เกียร์อะไรนะสิบแล้ว
พอ
เกียร์สิบแล้ว
วัว
สิบสอง
ป๊าด
โอ้ สุดจัดครับ
ไม่ไม่ต้องไปเร็วครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้ญี่ปุ่นแท้เลยนะคนขับด้วย
นี่ครับ <laughs> โอ้
ป๊าด
สิบหกครับ
อันนี้สิบหกยัง
สิบหกแล้วครับ
โอ้ อ๋อ นี่ครับ แบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะ
เออ
ไม่ต้องผ่อนเวลามันจะสับเกียร์มันจะผ่อนเองมันครับ
ไม่ต้องผ่อน
อ๋อ
อ๋อ
รอบมันจะทำเอง
ใช่
อ
เฮ้ยทำไมมันดีเลย
ืม รอบสับเองเลยครับ สบายเลยครับแบบนี้
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้ได้นั่งแบบนี้ครับ
ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ
ครั้งแรกเหมือนกันเลย
ครั้งครั้งที่สองครั้งที่สอง
ครั้งแรกเหมือนกันบอก โอ้มันจะอันนั้นเองเลยบอก
อันนี้ช็อป อันนี้ช็อป
อันนี้ชอบเบรกบอก
ใช่
โอ้ นี่ชายใหญ่ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับที่ขับ
เราขับรถกันตรงนี้เลย
ขับรถตรงนี้เลยครับ นี่ดูสไตล์ขับรถของชายใหญ่ครับ
แต่เกียร์ถอยเราเราต้องสับนะ นี่ตอนนี้เป็น N เป็น R แล้ว
อุ้ยทำไมใส่ง่ายเลย
ง่ายปะ
เออเหมือนเหมือนทำเล่นเลยเหรอ
เออ
ทำเล่นเลย
อืม
ก็ผมทำเล่นเล่น
<laughs>
<laughs>
เหมือนทำเล่นเลย เอ้ยดูดู
อืม
รถมาครับ ทำไมมันแรงเลย
เนี่ยซื้อแบบเนี้ยมันได้หลายอย่างนะ คือหนึ่งเราเอาลูกบรรทุกก็ได้
ใช่
เอาลูกเป็นอ่าโรเบตลากแมคโครก็ได้
แบบนี้มันให้ออกตัวเกียร์สี่ได้เลยเนี่ย
ไม่เสียเวลาเวลาเราเวลาเรา
โอ้
เนี่ย
ขึ้นขึ้นเนินสูงสูงเนี่ยขึ้นเขาขึ้นอะไรเงี้ยลากลูกสบายไหม
ได้ครับ
โหเครื่องมันใหญ่อยู่แล้ว เกียร์มันอืม
เครื่องเครื่องมันใหญ่เครื่องมันใหญ่
ไม่ต้องถึงสิบ สิบหก speed หรอกแค่สิบสอง speed ก็วิ่งดีครับ
ว้า
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าในอู่มันมีสิบสอง speed อยู่คันหนึ่ง
ไม่ถ้าเราบรรทุกแมคโครอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นเนินอะไรสูงสูงอ๋อ
ได้เลย ได้ครับ เกียร์แค่ auto สิบสอง speed ธรรมดานี่ยังใช้ดีเลยครับ
ว้า
อืม
เพราะผมเอาลากไมโครแล้วสองร้อย
อืม
ทางหนืดๆสองร้อยหกสิบผมยังต้องยก slow ครับ
เออ
ไอ้สิบสอง speed นี่สบายสบายเลยไปนิ่มๆเลย
ไม่ต้อง โอ้
เออ บางคนกลัวมันไม่แรงไม่อะไรโอ้โหยังไม่เชื่อครับผมใช้มากับมือแล้วครับ
อืม <laughs>
นี่
นี่ครับชายใหญ่การันตีเลยครับ
การันตีโดย
นี่
เสี่ยส้มโอเลยครับ
<laughs> ยอดเลยนะ
เนี่ยไม่ต้องไม่ต้อง
ห้า
ไม่ต้องเอามือสับเกียร์นะ
เออ อันนี้มันจะขึ้นเองอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ขึ้นเอง
ถ้าเกียร์ manual ล่ะเราต้องใส่เองใช่ไหม
ใช่ เกม manual แล้วก็ผลักไปนิดนึงมันก็ขึ้นเป็น manual แล้วต้องบวกบวกลบบวกลบเอา
อ๋อ อ๋อ โอ
แปด้ สิบสาม
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ละ
สิบสาม
อืม
สิบสี่
สี่แล้ว
มันจะหยุดเหมือนเหมือน auto หรือเหมือนรถเก๋งเนาะมันก็ใส่ปุ๊บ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 
ใช่ ห้า
เนี่ยใครที่มีสองร้อยอ่ะต้องเล่นรุ่นนี้เนาะ
ใช่ครับ
เอ่อไม่น้ำหนักไม่เกินนะครับ
จริงๆผมก็อยากจะเอาไว้ใช้อะพอดีมีลูกค้า
ต้อง
จองไปก็จัดไปครับ
อ๋อ
<laughs> จัดไป
เอาตังค์ก่อนครับ
เอาตังก่อน
เอาตังค์ก่อน
<laughs> นี่ครับคันนี้จองแล้วครับ ติดจองแล้ว แต่ถ้าท่านใดสนใจนี่สามารถโทรมาสอบถามที่ เสี่ยส้มโอได้นะครับ ที่อู่ชายใหญ่นะครับนี่
ได้ครับผม
ต้องการแบบไหนรุ่นไหนนะครับ
มาตรฐาน
สนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่อู่ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ
ครับผม
จัดหาให้ได้ตามสเปคลูกค้าตามใจลูกค้าครับตามใบสั่งใช่ครับ
ตามใบสั่งเลยครับใบสั่งเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อสิบสองล้อ หัวลากนะครับ
ใช่ครับ
หรือจะเป็นดัมเนาะ
ได้ครับ
ได้หมดนะครับ ขอให้บอกครับ เสี่ยส้มโอจัดให้
ถึงอู่เลยครับ โอ้ครั้ง
เรื่องกระบะเรื่องอะไรมาตรฐานอยู่แล้วครับ
ครั้งแรกเลยครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ การันตีโดยเสี่ยส้มโอครับ นี่ครับอู ตอนนี้รถลูกค้าก็เยอะมากครับ ข้างในนี่ติดจองหมดแล้วนะครับ มีแต่รถลูกค้ามาทำนะครับนี่
ดูอ่ะโอ้ยเยอะแยะเลยครับอู่ รถ เอา ขึ้นตรงนี้เลยครับ อันนี้น้ำหนักชั่งได้ไหมเนี่ยชั่งเมื่อเช้า
<laughs> ร้อยสิบปอนด์วะ
โอ้ขอบคุณครับ
นี่ครับโอ้
ได้ มีบุญวาสนาได้ขึ้น
นิ่มมากเลยเนาะ
อุ้ยเปิดประตูมันดังเลยบ่
ครับ ร้องแล้วเนาะ
โอ้มันร้องบ่
อืม
เหมือนจิ้งหรีดเลยเว้ย
นี่เป็นระบบเอ่อล็อกลม เบรกลมนะครับ
เนี่ยโอ้ ครั้งแรกที่เราขึ้น
ปาตุงนี่จิ้งจกร้องไม่หยุดเลยปาตุงนี่ สุดจัดครับ
ครับที่
เพิ่งมาถึงเมื่อคืนครับคันนี้ เราก็มีโอกาสได้มาถ่ายเลยครับเพิ่งมาถึง
มันจะขับง่าย
นี่ครับสุดจัด
ง่ายเลยเลย คุยง่ายอะไรง่ายเกินนี้ละ
สอง
ขับง่ายมากครับ
ลมลม แต่ติด
ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่ครับเสี่ย
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบแรงม้า
สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ครับสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้
สี่ร้อยห้าสิบแรงม้า
มันลากลากช้างได้เป็นโขลงเลยเนี่ย
จริงรุ่นนี้มันมีถึงห้าร้อยกว่านะ
เอ๊ะปกติญี่ปุ่นเขาใช้ทำอะไรลากอะไรพวก
โอ้
ลากพวกตู้เนี่ยครับ
พวกตู้
อืม
ลากหางโรเบตเหมือนกันบ้านเราเนี่ยแหละพื้นเรียบมั่งเป็นตู้เ
อืม
ตู้คอนเทนเนอร์เนาะ
ป็นอะไร ครับ
ถ้ามันขึ้นเขาสูงๆอะไรเงี้ยสบายเลยเนาะ
สบายครับ
อืม
โอ้มันสุดจัดอยู่แล้วครับเครื่องสี่ร้อยกว่าแรง
เกียร์มันอัตราทดตั้งสิบหกเกียร์ใช่ไหม
อืม
บ้านเราหกเกียร์เจ็ดเกียร์ก็ยังวิ่งนี่มัน
อืม
สิบหกเกียร์
เกียร์หนึ่ง ออกตัวมันให้ออกตัวถ้ารถเปล่าๆน่าจะ แล้วแต่มันจะออกอ่ะน่าจะเบาๆก็เกียร์สี่ไปเลยแหละ
แต่มันคำนวณมาให้เราหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่
นี่ครับสนใจนะครับสอบถามราคาได้ที่เสี่ยส้มโอนะครับเสี่ยชายใหญ่เลย
เอาละคันนี้ล่ะคันนี้มาจากไหนนี่
คันนี้ของลูกค้าจองไปแล้ว ขายแล้ว
ขายแล้ว
ครับผม
นี่ครับขายมาแล้วครับ
ลูกค้าอยู่ที่ออสเตรเลียครับ
ขายอยู่ที่
แต่บ้าน
อ๋อ
ออสเตรเลีย
อยู่อะไรนะสุโขทัย
อืม
ขาย
สุดจัดครับ อู้นิ่มมาก
เอาไปไปใส่ลูกเกี่ยว พอดีผมไป ลูกค้านะให้ไปต่อ ต่อซื้อหัวจากเราไปแล้วไปต่อต่อที่อู่
ช่างบุ๋ม
ใช่ใช่มันมีระบบไฮดรอลิกมันมีปัญหา
อ๋อ
ยังไม่ได้แก้ให้เขา
ครับ นี่ครับ
ก็จะส่งรถให้เขาแล้ว
เอาไปขนแมคโครบอกให้รถเกี่ยว
ท่านใดที่สนใจนะครับนี่ตัวนี้ได้ได้เหมือนที่ผมพูดไว้นะครับคือประโยชน์นี่ สามารถลากลากลูกดัมเอ่อก็ได้นะครับหรือเป็นโรเบตลากแมคโครก็ได้นะครับ คือลากเป็นกระบะเป็นดัมก็ได้เนาะ สุดจัดครับนี่ต้องขอบคุณเสี่ยส้มโอครับ มาถึงก็
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ขายอยู่คันเดียว คันนี้คันเดียว
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ทางนั้นขายหมดแล้วไม่มีเหลือ
นี่ครับ
แต่เด้งเก้งหมดแล้ว
ตัวนี้เอฟเฟกต์สวยมากเลย นี่ครับเสี่ยส้มโอว่าคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่
ยังเหลือคันเดียวครับ
นี่ครับ เอส เจ็ด
คันนี้ยังไม่มีเจ้าของ
ตัวนี้เป็นระบบแหนบนะครับนี่
เท่าไหร่ครับนี่
ตอนนี้เอาสัก
เอาสักเท่าไหร่
ล้านหนึ่งแสนพร้อมทะเบียนนะครับ
ล้านหนึ่งแสนพร้อมทะเบียน
ล้านหนึ่งแสนพร้อมทะเบียนพร้อมชุดแต่ง
อู้
พร้อมชุดแต่ง ล้านหนึ่งแสนนี่ไม่แพงนี่นี่เนาะ
นี่ครับ ท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังหาอยู่นะครับนี่มาดูเลยครับสุดจัดครับคันนี้
ล้านหนึ่งแสน
ไม่แพงครับไม่แพง
คันนี้ก็จะเอาไปเก็บสีหัวใหม่เพราะว่า อ่าช่างทำกระบะสีเข้มกว่าหัว
เออสีมันก็สวยแล้วดิจะเอาสีไหนเป็นต้นแบบไอ้
อ๋อ
เอาเอากระบะเป็นเป็นแบบ
หัวนี่นะ อ๋อกระบะเป็นแบบ
กระบะจะจะแจ๊ดกว่า
ใช่มันจะเข้มกว่าครับ
ครับ
อันนี้มันออกจางๆเลย
อันนี้ก็ไปพอดีทางอู่สีเขา ยัง ไม่มีที่จอด
ยังเคลียร์ไม่เคลียร์หน้าร้านไม่ได้หน้าอู่ไม่ได้
ยังยังเคลียร์งานใช่ ก็เลยยังไม่ได้เอาไป
ครับ
รถเครนเหรอรถเขาเรียกรถเงียบเหรอ
รถเงียบครับเงียบเงียบ
นี่ครับตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกครับสีเอฟเฟก ตัวนี้นี่พร้อมจัดเต็มเลยเนาะพร้อมกระบะ
ใช่
โอ้ใครได้คันนี้ไป
พร้อม
อันนี้เป็นเพลาเดียวสามสาเหลกแต่มี
ครับ
diff lock
เราเดียวสามสเรก
ครับมี ดี แอล
มี ดี แอลอ๋อ
สามสเรกตรงกลางนี่บอก
นี่ครับ หนึ่งสองสามครับมันเขาเรียกว่าสาเหลกใช่
โอ้ไอ้สเรกนี่
สามแสลกรัด
อืม
สามสาเหลกมันจะต่างกับสองสาเหลกคือ
อ๋อ
กึ่งกลางเพลาโบกี้มันจะ
ครับ
ไปข้างหลังเยอะกว่า
ครับ
นะมาข้างหน้าคือน้ำหนักมันจะกดที่ล้อล้อ เขาจักรเยอะกว่าเพลาตาม
ครับอ๋อ
แล้วก็คันนี้มีพิเศษคือ
ความรู้เยอะเลยครับ
มันจะมี diff lock
ดิฟล็อก
ครับ ดี แอล ที่บ้านเราเรียก ดี แอล แหละ
อืม
ดี แอล บ้านเราจะเป็นสองเพลาใช่ไหมกดดี
ครับ
แอล ดี แอล ก็ย่อมาจาก diff lock
ครับ
ตัวนี้มัน diff lock คือ ปกติถ้ามันฟรีด้านลื่นเนาะที่มันเจอโคลนเจอดิน
ครับ
มันแรงเสียดทานฝั่งไหนเยอะกว่ามันก็จะไปหมุนอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
อืมตอนนี้มันมี ดี แอล เรากด ดี แอล ปุ๊บมันจะล็อกทั้งสองเลย
สอง
มันจะหมุนทั้งสองเลยครับ ก็ถ้าถ้าอ่าแต่ก่อนบ้านเรา ดี แอล คือปั่นทั้งทั้งสี่ล้อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ทั้งชุดหลังครับ โอ้คัสซีนี่สวยมากครับ
โอ้คัสซีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอก <laughs>
เออสุดจัดสุดจัด
ไม่มีสนิมไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
นี่ครับ จัดครับคันนี้
แล้วก็ทำได้มาตรฐานด้วย ก่อนส่งลูกค้านี่
ก็ ในอู่ก็จะเหลือคันนี้นะครับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ
ใช่
คันนี้
อันนี้ไปเนี่ยใกล้ๆเขาพนมรุ้งเนี่ย
อ๋อ
บ้านเราใช่เนี่ย
อันนี้ดำ
สามแปด อี
สามแปด อี ครับ
อันนี้ไปจันทบุรี
ไปจันทร์
โอ้อันนี้จันเหรอ
นี่
ไอ้คันนั้นไอ้สิบสองล้อคันนั้นล่ะ
อันนี้ทำเป็นกระบะล่อง
อ๋อนี่กระบะล่อง
ใช่อันนี้ไปโคราช
โอ้
อันนี้ขอนแก่นมาซ่อม อันนี้ของ เราไปมาดมายืดช่วงล้อ
อืม
งานงานทำไม่ทันเลย
นี่ครับ
ไปนู้นไปชุมพรเนี่ย
ครับ โอ้อันนั้นชุมพรเอฟเจ็ดร้อยนั่นนะ
ไอ้คันเขียวใช่ไปชุมพรในที่เรียก ไอ้คันนั้นไปศรีสะเกษ
อืม
ไอ้คันนั้นไปสกลนคร ไอ้คันขาวนะไปนครศรีธรรมราช
โอ้
โอ้ยาวเลยครับ
สรุปแล้วไปหมดแล้วก็เหลือคันนี้คันเดียวครับใครสนใจก็มาเลยครับ
หมดละ เหลือคันเดียว
ใครที่กำลังมองหาอยู่ครับ เอส เจ็ด เป็นเจ็ดสิบอ่าสิบล้อครับ สิบล้อ ยี่สิบเอ็ดครับ นี่ญี่ปุ่นครับ มาจากนี้เลย
ญี่ปุ่นเทะ
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รถแบบไหนก็ติดต่อเสี่ยส้มโอได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ โทรหาเสี่ยส้มโอโดยตรงเลยครับ เสี่ยชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับนี่ นี่ครับ ก็ตามนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ